สวัสดียามมื้อเช้านี้ครับผม กลับมาบ้านทางโนนนารายณ์ครับมาเบิ่งพ่อเลายามลอบเป็นจั่งใดพ่อถูกบ่
ถือกอยู่
เอามาเบิ่งเบิ่งยกขึ้นมาเบิ่งมันถูกอิหยังเอ้าน้ำไหลอยู่ตัวนั้น
บ่มันถือกในรอบมันดิน
เห็นน้ำมันไหลพอเบิ่งเบิ่งยกมาเบิ่งเบิ่งโอ้นั่นนั่นนั่นถูกอยู่ถูกอยู่โอ้นั่นๆได้อยู่ตัวนั้นน่ะ
ถือกอะไร
มาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งอย่างได้หยังแหน่ๆไปเทเบิ่งไป
ถือกบถือกบถือกปลา
กบปลาเข้าอยู่ไปเอาไปเทอยู่เรือนมายกขึ้นมา หนักบ่นั่น
ได้กบได้ปลาอืม
เอาไปเทเอาไปเทไปเบิ่งไหมอาเดี๋ยวไปเทเบิ่งครับอันนี้
เทข้างบนนู่นแล้ว
กบมีปลา
มันถูก
<laughs> มันถืกบ่หลาย <laughs> เอาเดี๋ยวไปเบิ่งครับให้เลาเทลงมื้อนี้มาอยู่บ้านหนองบัวงามนะครับตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์สุรินทร์ครับพอเลาเอาลอบไปถิ้มไว้หน้าบ้านก็บ่เชิงว่าถิ้มนะครับเอาไปใส่ไว้ครับหม้องน้ำมันไหลน้อยๆอืมสมุนย่างตามเลาบ้านหนองต้อนี่ก็ได้ถนนลาดยางมาใหม่ครับจากงบของอบจครับโดยการประสานงานของผู้ใหญ่จอยเรียบร้อยเลย
หลายก็มันถือหลาย
ตอนนั้นได้หลายบ่
หลายแล้วแต่จะเหลือกินเนาะ
บ่ใส่หม้องนี้นี่นะ
หนึ่งปลาเข็งปลาคอเอียนกบเขาหมดให้เราคุ
นะเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันไสมันอยู่หม้องใดอืมได้บ่หลายดอกครับน้อยๆส่ำนี้ล่ะนี่กบน้อยแล้วก็ปลาน้อย เอาเปิดเบิ่ง
อ่าได้ทั้งกบทั้งปลาเนาะ
เอาเปิดเบิ่งบัดนี้บ่หลายปานใดสมุนสมุนชื่ออิหยังกับตัวนี้นี่
ไอ้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไล่ไก่นี่สุดยอด
อืมอะไหลลงนะครับไหลลงแล้วเหมือนยัง
กบลงหรอบ่ ยังอยู่
อันนี้กบตัวหนึ่งนั่นหมดแล้วพ่อ อ้า หมดแล้วครับ นี่ครับน้ำบ่ค่อยไหลครับ แต่ว่าก็ถืกแหน่อยู่ อืมส่ำนี้ล่ะ
จนน้ำไหลอู้ได้หลายแห่ง
บ่
มันมาจากไหนวะป่า
อืม นี่ครับ โอ้ ปลาข่อนี่ก็โดดดีอีหลีตัวบ่ใหญ่ครับ ทางอำเภอโนนนารายณ์ครับส่ำนี้เลยครับเช้านี้ครับ จากการยามลอบครับ โอเคนะครับเนาะ ก็พอได้ทอดอยู่มั้งส่ำนี้ สวัสดียามมื้อเช้าสุผู้สุคนครับอู้กบสร้างมันตัวน้อยๆ